ผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ชมนะฮะ การนำเทคโนโลยี ไอ ที นะครับมาใช้ในการบริหารจัดการทำให้สมาชิกได้รับความสะดวกนะครับซึ่งหลายๆสหกรณ์ถ้าชมรายการแล้วนะฮะอยากจะสนใจที่อยากจะนำไปใช้บ้างก็ติดต่อมาได้ที่ผู้กองนะฮะ
ครับผม
เราจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ท้ายรายการนะครับก็คงจะนำไปใช้เพื่อให้เราได้ประหยัดเวลาและก็อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกนะครับพูดกันมาหลายเรื่องหลายราวแล้วเรายังไม่ได้ทราบถึงเรื่องของ สหกรณ์เนี่ยเกิดมาเมื่อไหร่และอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับอยากจะให้ท่านผู้กองเล่าให้ฟังนิดว่าจุดเริ่มต้นของการที่นำระบบสหกรณ์มาใช้ในฐานทัพนะฮะ
ครับ
ให้เป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งของ พี่น้องฐานเรือเราเนี่ย
ครับ
แนวคิดมาอย่างไงครับ
ครับในในเรื่องสหกรณ์เราก่อตั้งเมื่อวันที่แปดกันยา สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านเจ้ากรมสมัยนั้นท่านประสาทดลธรารักษ์ก็มีแนวคิดว่าน่าจะมีระบบชักระบบหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจครัวเรือนของข้าราชการสรรพาวุธ คิดไปคิดมาเป็นสหกรณ์เพียงระบบเดียวที่สามารถดำเนินการได้ ตั้งแต่นั้นมาสหกรณ์เลยถูกนำเข้ามาในกองทัพเรือ โดยเฉพาะกรมสรรพาวุธทหารเรือที่ก็คือดำเนินการมา ยี่สิบ ปี
ครับนิดนึงนะท่านผู้ชมครับผมผมท้ากลับกลับไปนิดนึงกับสพสพส
นะครับ สพสครับสำนักงานพัฒนาสหกรณ์
ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวันที่เก้าก็มีการเปิด
ครับ ครับมีการเปิดศูนย์เรียนรู้สหกรณ์นะฮะขึ้นเราก็ใช้วันดีวันนี้เขาบอกเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าปีเก้าด้วย
อ๋อ
ปีเก้าคือสองห้าห้าหกเนี่ยมาบวกกันแล้วเนี่ยได้สิบแปด
อ๋อ
สิบแปดเอาหนึ่งกับแปดมาบวกกันได้เก้าก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับก็ถือโอกาสเป็นการสถาปนาศูนย์เรียนรู้สหกรณ์ขึ้นมาให้กับ สมาชิกของเราแล้วก็เครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศ
พูดถึงสมาชิกแล้วเนี่ยผมได้ข่าวว่าที่สหกรณ์เนี่ยทำอะไรเรียกโครงการดีๆให้กับสมาชิกเยอะยกตัวอย่างสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าเป็นโครงการของสมาชิกเนี่ยเราเน้นหนักจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจครัวเรือนเป็นหลักจะมีสวัสดิการในทุกๆเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนะครับมีโครงการที่เกี่ยวกับให้ความช่วยเหลือนะครับนี่เป็นสิ่งที่เรา
ทีนี้ฟังฟังดูแล้วก็เหมือนกับสมกับเจตนารมณ์ที่ท่านผู้บัญชาการหรือว่าท่าน
ครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของทหารเรือเนี่ยท่านคิดเอาระบบราชการสหกรณ์มาใช้
ใช่ ครับ
ครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเราในเรื่องของ หลักการระบบสหกรณ์นี้ด้วยนะฮะที่เป็นท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการ
ครับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ไปฟังท่านดูครับ
ครับสำหรับบทบาทสำคัญของสหกรณ์ โดยเฉพาะสหกรณ์ของกองทัพเรือเนี่ยนะครับเราก็มี บทบาทที่สำคัญคือให้ข้าราชการกองทัพเรือเนี่ย มี เศรษฐกิจที่มั่นคงของครัวเรือนนะครับ ให้มีความพอเพียงเพื่อที่กำลังพลของกองทัพเรือเราเองเนี่ย จะได้มี ความมั่นใจที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องของครอบครัวเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนการทำงานของกำลังพลเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ แล้วก็อีก บทบาทหนึ่งก็คือ ขณะนี้เนี่ย สมาชิกของ หลายสหกรณ์ มีการตื่นตัวกันขึ้นมามากซึ่งเราก็ต้องการให้ กำลังพลของเราเนี่ยนะครับมีความ อยู่ดีกินดีมีการออม ทรัพย์มีการมี ที่พักอาศัยเป็นของตัวเองเพื่อ ความมั่นคงต่อไปครับ
ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ แม้แต่ท่าน ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านก็มีเขาเรียกว่ามีความเล็งเห็นนะครับเล็งเห็นในความสำคัญของระบบสหกรณ์นะครับที่จะมาช่วยให้พี่น้องทหารเรือเราเนี่ยมีสวัสดิการอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสวัสดิการที่ดีด้วยนะครับซึ่งทุกวันนี้สมาชิกของพี่น้องเราก็อยู่ดีกินดีกันนะครับแล้วเราก็ขยายปีกกว้างออกไปเรื่อยๆผมว่าอีกหน่อยก็คงจะพัฒนาให้อาคารใหญ่มากขึ้น
ครับ ครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของสหกรณ์ออมทรัพย์สรรพวุธทหารเรือจำกัดนะครับซึ่งวันนี้ เราต้องขอขอบคุณท่านผู้กองและก็ท่านผู้ช่วย
ครับ
ผู้จัดการนะครับที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาทำถ่ายทำและก็นำเสนอเรื่องราวดีๆของสหกรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร
ครับและนั่นคือทั้งหมดของเรื่องราวดีๆในวันนี้ที่รายการเส้นทางสหกรณ์นำมาเสนอท่านนะครับซึ่งรายการเส้นทางสหกรณ์ก็จัดดำเนินการนำเสนอโดยสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะครับและท่านสามารถนะครับรับชมรายการเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับก็ เป็นประจำครับทุกวันจันทร์นะครับวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ